ต้องต้องต้อม
นั่งลง นั่งลงนี่
อุ้ย
ก็นั่งลงดีๆกูสิขี่
อุ้ย ไม่ขี้กูนี่กินข้าวและบอก
คือบอกอย่างว่าเนี่ย
กินข้าวไป
มึงบอกว่าอีหยังก่อน
เมื่อวานมันเป็นเรื่องส่งของเมื่อวานวันนี้ก็ของวันนี้ค่ะ
ไปขี่สร้างขี่หยัง มันเป็นหยัง
คุณต้องคุณดูไม่ได้ว่าให้มึงขี่ซ่ากูว่ากูกลัวเวลามึงขึ้นสูงน่ะมึง
มึงว่ากูขาสั่นอีกคุ้ย
ขา ขามึงจะสั่น
มึงว่ากูขาสั่น
ขามึงจะสั่น
มึงบอกมึงบอกมึงสี่บ้านเนี่ยลุกกัน
เออเออ
ไป ไป
เลิศขี่ใบข้าว
ไป ไป
มันบอกว่าไปขี่หลังกูขาสั่นๆมึงไปขี่หลังสั่ง
อีเมลีกูจำขี่ใบเข่าเลยนี่
มึงก็มาไปขี่หลังเมียมึงนั่นมาสั่น
ไป ตะขอดิตะขอดิ
นี่เด็กเขามาขี่หลังเมียอะไรเนี่ยคือบอกเขามาขี่หลังเมีย
ตะขอดิ ตะขอดิตะขอตะขอทับหู
ฮะ
ตะขอทับหู
ขากันขากัน
คือบอกเขามาขี่หลังเมียเขามาขี่หลังเมียอะไรเดี๋ยวนี้
ต้อง โอ๊ย ปวดหลัง โอ๊ยปวดหลัง
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
ตอนแรก
โอ๊ยปวดหลัง
อย่าลงไปอย่าลงอย่าลงอย่าลง
โอ๊ยปวดหลัง
อย่ามาตอแหล
คือบอกเขามาขี่หลังเมียสั่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาต้อมน้อย อีเมลี่มันบอกว่าให้เจ้าไปขี่ข้อมันบ่แม่นหมู่บ้านจะไปขี่สร้างมา
ไปขี่มันหยัง
มันบอกว่าให้ไปขี่หลังข่อย มึงไปขี่หยังหลังสั่งมึงบ่ขี่หลังเมียมึงสิพาจะไปขี่หลังมันมื้อนี้มันบอกให้ฮะไปจูบกันกลางน้ำมึงสร้างซุปเปอร์เมนปากกันเนาะนู่นนี่นั่นมันบอก
ก็มันอีสายมันไตหั่นน่ะบอกมันให้หยังไปไทยให้หยัง
มันบอกไปขี่หลังกันข่อยข่อยสิพาจะไปขี่หลังมัน
ไปไทยมันให้หยัง
ไง
ไปไทยมันให้หยังเป็นปวดหัวบอกมันให้หยัง
ไป
หมุนไปปิดประตูรถหรืออยากให้มันหยังก็ดอก
เออบ่ผู้บ่ยากผู้บ่ยากถ้าเบิ่งผู้บ่ยากกับพี่น้อง
ไปไทยคลิปมันได้หน้าให้หยัง
ถ้าเบิ่งผู้บ่ยาก ถ้าเบิ่งผู้บ่ยาก
นี่ตะ
ตาแก้ม
เห็นแตาขาเกลียอยู่ไปกัดแน่
สวัสดีครับ กัดต้อมกัด กัดขาเลย
ไปไหน หนูจะไปไหน
หนูไม่ไปเนาะ
ไม่ได้เอาไป
พี่เอให้ยืนเฝ้าหนู
อ๋อไม่
แม่ไปไหนอ่ะ
กินเขาวกินเขาวอยู่
ไม่คุยกับใครแล้ว
อ๋อแม่กินข้าวเหรอ เขาจะไปเที่ยวทะเลนะ วันนี้อ่ะ นาริตาเขาจะไปนอนพัทยานะนั่น
ไปไหม
พ่อจะพาหนูไปนอนพัทยาใช่ไหม
พ่อจะพาไปแต่ว่าไม่เกี่ยวกับแม่ยุ้ยพ่อกับแม่พาไปใช่ไหม
พ่อไม่ได้ไปด้วยล่ะ ไปกับ ไปไปกับพ่อบิ๊กกับแม่แพรวสองคน
ใช่ไหม
ไม่ได้ไป
ใช่ไหม
ไปเล่นน้ำด้วย
อ๋อ ไม่ไปไม่ไปก็ไม่ไป กลับบ้านกรุงเทพเนาะ
เออเออ
อ่าคนบอกไป
ค่ะก้าวหน้าเดียว
นาริตาสวัสดีค่ะนาริตาสวัสดีค่ะ
เอาคือจืนเถอะ
ลุยระวังนะลุย
ไปโลดยางโลดจะมาจับข่อย เจ้าแหงขาสันๆเก่ามันเวียดนาม
จะทักหาข่อยเฮ็ดหยังแม่
กินข้าวแล้วบ่เฮ้ย
จะทักหาข่อยเฮ็ดหยัง
มึงมาถามกูเฮ็ดหยัง
นั่งลง
อุ๊ยต้องต้องต้อง
นั่งลง นั่งลงนี่
อุ้ย
ก็นั่งลงดีๆกูสิขี่
อุ้ย ไม่ขี้กูกินข้าวและบ่
คือบอกอย่างว่าเนี่ย
กินข้าวไป
มึงบอกว่าอีหยังก่อน
เมื่อวานมันเป็นเรื่องสองของเมื่อวาน
ไปขี่สร้างขี่หยัง
วันนี้ก็ของวันนี้ค่ะ
มันเป็นหยัง
คุณต้องคุณยุ้ย
คุย
มันบอกให้ว่าขี่หลังมันขี่มันแหม
เบิ่งเฮือเนี่ยเป็นอี
กินไหม
บอกกินแล้ว
ไม่ต้องรังเกียจพี่นี่เอาไหมข้าวข้าวกินไหมอันนี้ข้าวหมูแดง
กูกินมาแล้ว
มึงแดกรถมึงแดกออก
เขาสิเฮ็ดเสื้อให้มึง
เขาหมูแดงไม่ใส่เขาขาหมูแต่บอกกันยังว่าถึกแล้ว
บ่กล้าขี่ดอกมึงในเฮือนว่าไปอาบน้ำ
ร้อนมากเพื่อนมันร้อนโอ๊ยดีใจจังเลยเพื่อนเช็ดให้อุ้ยเอ็นข้อกูดันกอดรอดอุ้ยดีจัง
เอาล้างมา
เสียบให้แน่เนี่ยโก
เสียบอะไร
เรียกค่ะมองแจ
เอาเธอไม่มีปลั๊กไฟมาหรอ
อุ้ยคือเปียกขึ้น
จะสิเปียกตัว
สตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
นั่นดิเสียบข้างหลังนั่น
กอดอีกทีนึง
มันมีปลั๊กไงอยู่บนี่
บ่นั่งลงดีๆขี่
บอ
กูก็ว่ามันมีเสียบมา
ขี่สร้างขี่สร้าง
จะมาที่สั่งอย่างกูงอน
แล้วมั้ง
ขี่สร้าง
บอมันงอน
เร็วเร็ว
ไม่ที่สั่งคืออย่าง
โอ้ยกูไปกูว่าขี่สร้างบ้านนี่
ที่สั่งอีหยังกูเลย
หมู่บ้านนี่มึงบอกกูอย่างนั้น
กูไม่ได้ว่าให้มึงที่สั่งกูว่ากูกลัวเวลามึงขึ้นสูงน่ะมึง
มึงว่ากูขาสั่นอีกล้วย
ขา ขามึงจะสั่น
มึงว่ากูขาสั่น
ขามึงจะสั่น
มึงบอกมึงบอกสี่บ้านนี่ลุกกัน
เออ
ไป ไป
เลิศขี่ใบข้าว
ไป ไป
มันบอกว่าไปขี่หลังกูขาสั่นๆมึงไปขี่หลังสั่นมึงก็มาไปขี่หลังเมียมึงนั่นมาสั่น
ไป ไป ตะขอดิตะขอดิ
นี่เด็กเขามาขี่หลังเมียอะไรเนี่ยคือบอกเขามาขี่หลังเมีย
ตะขอดิ ตะขอดิตะขอตะขอทับหู
ฮะ
ตะขอทับหู
ขากัน
คือบอกเขามาขี่หลังเมียเขามาขี่หลังเมียอะไรเดี๋ยวนี้
ต้อง โอ๊ยปวดหลัง โอ๊ยปวดหลัง
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
ตอนแหล
โอ๊ยปวดหลัง
อย่าลงไปอย่าลงอย่าลงอย่าลง
โอ๊ยปวดหลัง
อย่ามาตอแหล
คือบอกเขามาขี่หลังเมียสั่น
โอ๊ยเส้นหลังให้เนี่ยหอนแล้วหอนขอบคุณหลายๆจ้อม
อิจฉาพี่น้อง เกิดความอิจฉาเห็นเขาไปสวีทกัน เห็นเขาไปขี่สร้างไปว่ายน้ำน้ำกันเนี่ย
สนุกไหมไปเที่ยวเมื่อวาน
จูบมันแนวมันว่าจูบซับบ่เหม็นปาก
บ่บ่บ่ไม่อยากกินครับ
โอเคเช็ดให้ให้ให้ดู
ไม่ใช่กูมาเนี่ย
ไปหาซื้อแนวกินอยู่นี่ข้าวหนึ่ง
ป่วยเอ้ย
กูเลยจะไปเห็นยัง ไปเที่ยวกันมาสนุกไหม
ตอนแหล
ถามดีๆ
มึงไม่พูดแบบนี้ค่ะ
ไปเที่ยวกันมาสนุกไหมวันนี้พูด เมื่อวานเป็นเรื่องของเมื่อวาน
มึงก็เปลี่ยนคำเว่าไว้เถอะ
เมื่อวานสนุกไหมไปเที่ยว ไปเที่ยวสองสามวันสนุกไหมคะคุณตั้มคุณยุ้ย
คืออะไรอีกอีกที่แม่แม่ซื้อมาจ่ายรอยแรงมาจุบปากกับมันเป็นปากแต่โง่คือใส่สัตว์เอ้ย
ทำไมมึงจำได้ทุกคำวะ
แล้วมึงไปอันแล้วมึงไปสื่อพม่านั่นแหละเขาบอกเขาคุยหวงบ่ไป
อยู่นี่เขามาเหมือนแรกนี่ เขาผ่านมาถ่ายซื้อแหม
ไปจูบแขนเขาอะน่ะเขาบอกคุยยุ่งบ่
พม่า เขาไม่ใช่พม่าเขาเป็นเด็กนักเรียนคนนั้นน่ะ
ไอ้สัตว์
คนนั่นน่ะไปจูบเขาเขาขี้เดียดเขาหนีบันบ่ได้กันเลยไปหลอกพ่อมา
เออนั่นแหละเขาขี้เดียด
เฮ้ยดูหลักฐานไหมเขายังคุยกันเท่าทุกวันนี้เลยโอ๊ะ ใช่ไหมแค
ยังมา ยังมาเหรอเงินน่ะ
เบิร์ดเบิร์ดย้อนนั่น
บักได้
บอ
ผมเข้ามาน่ะ
บอไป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 เที่ยวเมื่อวานก็เลยหมดเนาะ
ไปทำบุญไปดูหนัง
ไปทำเมื่อวานไปทำบุญไปดูหนังไปถวายสังฆทานไปปล่อยนกปล่อยปลาแล้วก็
เบื้องหนังซับเปลือเลยอยากเป็นซับเปลือเลย
อุ้ยคือบ่หยาดน้ำให้เจ้าของสันไปทำบุญ
แล้วก็เวลาตอนหยาดน้ำมันคิดถึงคิดถึงเพื่อนมากเลย
เห็นแล้วบ่
สวย
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่เห็นยัง
เป็นคนสวย
ซับเปลือเบื้องในกระจกเบื้องซอกกระจก
มาหอมแก้มหน่อย
บ่อย่ามาอุ่นไว้กู
มายุ้ยมาหอมแก้มหน่อยเร็ว
ตอแหลหนี้กูจะล่ม อีจื้น
ลมก็อยู่เฉยๆ
บอกูจะเด้กูโพดรูปมึงนะ
อยู่เฉยๆสิ
กูโพดรูปมึงนะ
กูรักมึงมึงทำไมทำไมมันเป็นแบบนี้พวกมึงเป็นแบบนี้แหละได้ไหมน้ำตาล
ตอแหล
มึงสิเบิ่งรูปบ่
ดูอะไร
รูปมึงบอกบ่นี่
แม่
ไปดูคลิปหน้าเพจกูเลยค่ะ
แม่มาดูมัน มึงมึงมึงกวนกู
เฮ้ยอะไรขักไรเนี่ยเนาะ
เว้ยร้อนแห้งเลยเพื่อนรัก ร้อนมากมีเพื่อนร้อน เขาเปิดไฟหรือยัง
คือสิพ่ออยู่เนาะได้พม่าสามคน
บ่มีบ่มีเป็นพม่าไอ้สัสกูบอกว่าจะไหน
เฮ้อ ได้เอาพัดลมมาไหมหน้ารถอ่ะ
หืม
บอค่อยบอกน้องจะไปเอามา
พัดลมหน้ารถอัน
ไปเพื่อนเราลูก
อืม
ตายแล้วเขาจะซื้อนั่น
มานั่งเย็นๆมาลูกมา
ไปขี่รถกอล์ฟบ่
เออ
ล่าสุดไปขี่รถกอล์ฟเอาพัดลมไปทอดลืมพัดลมไปรถกอล์ฟ
เฮ้ยเห็นรถอันนี้พอเห็นพัดลมมาหันกูเรื่องคิดว่า
โอ้
ซื้อมาอย่างดี
ซื้อไปให้ใส่เลยเนี่ย
ได้เห็นหยังยังไม่ลืมครับปนันที่ต้อง
ไปขี่รถกอล์ฟชมสวนมันฮอน
จะซื้อพัดลมมาน้ำตายยัง
แล้วตอนนี้ มันท่านท่านมาตอนนี้
ท่านละเนาะไปเอาทำไมอะ
ไปเบิ่งอยู่หน้ารถมีบ่
เดี๋ยวว่าถอะนิ่งไม่ใช่วะ
ซื้อจักบาทละเป็นพัดลม
บ่รู้จัก
ว้ายพันสี่หมดค่าส่งของ
บาท
ต่อยหน่อยยังทำกำปั้นกูนี่
เดี๋ยวจะไปซื้ออย่างซื้อของของอีเนี่ยพวกอีนี่บอกทำกันบอก
จะมันโง่น้อยก็นี่อีกค่ะ
ไม่ซื้อของเหมือนอีบอสซัม
นี่ซ้ำนี่ แบบนี้เลย
เจ้าบาทนี่นั่นไปซื้อของอีบอสซัมนั่นเลิศ
จะไปสื่อยังจะเป็นโง่ไปสื่อคืออีลังคน สั่งให้เขาเอาแก็บมาส่งพัดลมตัวน้อยห่างๆสู่ตัวละแปด
โง่ไง พวกโง่ไงคุณโง่
ร้อย ซื้อตัวละแปดร้อย
บักขาสันมึงโง่
ได้มาตัวน้อยๆหนึง
สมนา
มึงน่ะล่ะอยู่หมอชิดอะ ตัวละจักบาทมึงซื้อมือนั่น
แต่ยา
ก็โง่เหมือนกันกับมึงผัวมึงอีสัตว์ ตัวเท่าไหร่มึงซื้อวันนั้น
เท่าไหร่วะเขาซื้อน่ะสัตว์
แปดร้อย
ร่วมเบิร์ดแปดร้อยร่วมคาทรง แต่ว่าเขาซื้อแล้วนะเขาซื้อประมาณสามร้อยห้าสิบบาท
ใส่แต่จักมือข้อหัก
ตายค่ะ น้องเอ็นดูอยู่บ้านค่ะ
เก่งแต่ปากแล้วมึงอีสัตว์